How to ใช้สกินแคร์ลดรอยแตกลาย ได้ผลจริงตามงานวิจัย รอยแตกลายเนี่ยค่ะเกิดจากการที่ผิวยืดหรือว่าหดตัวเร็วเกินไปแปลว่าไม่ว่าจะเป็นอ้วนเร็วหรือผอมเร็วเกินไป ก็เกิดรอยแตกลายได้นะคอลลาเจนใต้ผิวจะจับตัวกันแบบแข็งผิดปกติรวมถึงอีลาสตินที่ทำให้ผิวยืดหยุ่นมันก็จะลดลง ผิวชั้นหนังแท้หรือชั้น dermis รับแรงไม่ไหวก็เกิดรอยแตกลายขึ้นมา มองเรียงลำดับสกินแคร์ให้3 step ค่ะ
อันดับหนึ่ง
hya ค่ะ hya ที่ว่าทำถึงเนี่ยมองว่าต้องเป็น hya สำหรับทาหน้านะจะไปกระตุ้นการทำงานของไฟโบบลาสให้ผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินมากขึ้น คือ hya จะทำให้ผิวอิ่มฟูและยืดหยุ่นขึ้นได้ ถ้าแพงหน่อยก็จะเป็นตัวไบโอไฮยาลักษ์มองว่าดี
อันดับสอง
เรตินอลค่ะ นอกจากเขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย เพราะฉะนั้นรอยแตกเนี่ยเขาเกิดจากการที่ผิวยุบตัวนะ มันก็จะมีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาทดแทน คนท้องห้ามใช้นะ ใช้เรตินอลที่ใช้ทาหน้านี่แหละทาได้เลยนะคะ แรงหน่อยก็จะเป็นตัวอิสดินเป็นเรตินอลนะ หรือเป็นเรตินอลสำหรับทาตัว2ยี่ห้อนี้ก็ได้
อันดับสาม
oil ทาผิวค่ะ มีรายงานว่า sweet almond กับ sesame oil ลดโอกาสการเกิดผิวแตกลายได้ คือยิ่งใช้ก่อนการเกิดผิวแตกลายยิ่งดี แต่เกิดผิวแตกลายแล้วก็ช่วยได้นะ ส่วนพวก cocoa butter olive oil วิตามินอีพวกนี้ค่ะ รายงานยังไม่แน่ชัด จะใช้เป็นรูปแบบ belly mask ก็คือสำหรับผู้หญิงท้องเนาะ มาร์กที่ท้องไปเลย หรือเป็นแบบครีมที่ใช้นวดก็ได้